ตัวนี้ไม่กลัวคน
อาหารไม่มีลูก เขางดให้อาหารลูก นี่คอมันยาวเห็นไหม
ตัดคอมันให้สั้นไหม
ยีราฟคอยาวจังเลย โอ้ ยีราฟคอยาว ยีราฟคออะไร
โอ้โห ถ้ามันมา
ยีราฟคออะไร
ยีราฟคอยาว
ไปไหน ไปไหน
ว่าแม่งวิ่งที่หายนะ
นี่ไงยีราฟนี่ใกล้ๆเนี่ย ไปดูยีราฟ
อาหารอยู่ไหน อาหารหมดเลย
อาหารไม่มี โอ้ ยีราฟมีกี่ตัวลูก นับสิ หนึ่ง สอง สาม ห้าเหรอ
เจ็ด
กี่ตัวนะ
หน้ามาแล้วไม่ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยีราฟมันกินต้นไม้ กินใบไม้
ดูช้างว่ายน้ำ
ดูช้างว่ายน้ำเหรอ
ช้างว่ายน้ำ
ไปดูนี่ปะ นู่นๆ ไปดู ไปดูยีราฟ รูปปั้นยีราฟ
นี่นะไอ้
รูปปั้นยีราฟ
อันนี้นะไอ้ นี่นะไอ้
ยีราฟ รูปปั้นยีราฟ ดินน้ำมันเหรอ ไปดูสิ ไปถ่ายรูป ถ่ายรูป เอาไปจับดูสิ ดินน้ำมัน โอ้ ปั้นดินน้ำมันตัวใหญ่ ไปหาแม่ นั่นแม่ ถ่ายรูปเลย ไปถ่าย จับดินน้ำมัน ถ่ายดินน้ำมัน
เราขับรถไปเองไง
เอาปั้นดินน้ำมัน จับสิลูก จับดิ
เดี๋ยว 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 รักษา
ไป กระดูกไง กระดูกยีราฟ ไปดูไป ไปดูไป
หัวยีราฟ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้กะโหลกไฮยีน่า กะโหลกไฮยีน่า อันนี้อะไร กะโหลกของทอมสันกาเซล มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ อันนี้เขาเนื้อทราย
นี่กระดูก
นี่ไงเขี้ยวฮิปโป เนี่ยเขี้ยวฮิปโปลูกเนี่ย อันนี้เขี้ยวฮิปโป ฟันฮิปโป
ก่อน
ฟันฮิปโป ไป ไป นี่ไงกะโหลกยีราฟเนี่ย นี่ไงยีราฟ กะโหลกยีราฟเนี่ย นี่ นี่กะโหลกยีราฟ
นี่กระดูกอะไร
กะโหลกอะไรเนี่ย Blue wildebeest Blue wildebeest
ซีบรา
อันนี้กะโหลกซีบรา
ม้าลาย ล้างมือตรงนี้
ล้างมือ นี่ นี่ เอามือใส่ข้างหน้า ข้างขวาด้วย ข้างขวาด้วย
กระดูกช้างจะอยู่ทำไมตรงนี้ลูก
นับตัง ฝั่งนี้ลูก มาดูนกกระจอกเทศเร็ว